จปีได้สัาหนี้นะโอ้หกบสี่ปีอปเรียนในอาใเอาให้อัฟเลยญาให้อัฟ UH! เันนวชาจิ้นบวชกเบื่องเขาคือว่าเป็นคนดีเนาะจะทำมาหากินนั่นมันบอกกินเต่าสูบยาเลยจัว่นดีนางเลยออกเมาซะพอไดญาอาศัยเพื่อ มาตอนนี้ก็คืออยู่เคียมปลาเคียมดอนเนาะเป็นเถียงผู้ใดเฮือนผู้ใดพี่น้องไว้บาดนี้เนาะมีสวนป่าสวนมันพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่นี่เนาะอ่ามื้อนี้ก็คือเดินทางมาอยู่อ่าเดี๋ยวสวนนเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้มากับเขาบ่จิตบ่ตาเพิ่นครอบครัว,กกวนี่ก็ครั้งแรกเนาะที่สิมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิมาถามไทบ่จิตที่แลเนาะูเพิ่นพามา อย่างเราเป็นยังไงเนาะโดยสบายดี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 เนาะนอนทักเอาเอาดูแลที่ต้องดูแลทักทายทักอันนี้นะหมู่บ้านสายบุญแล้วเลยเนาะหมู่บ้านสายบุญหมู่บ้านสายบุญเนาะไอหมู่บ้านสายบุญเลยแต่ว่าตะกี้จะแท้ที่เมนบ้านบันธาตุมันธาตุอันนันธาตุเราดูว่าบ้านหนองทงบ้านหนองทงใกล้กันเนาะกับบ้านหนองทงเนาะบ้านสายบุญใกล้กันเราเป็นจีนได้สามมือนี้ได้มาหาไปยตู้เพื่อนนี้ คือคือก็เป็นครั้งแรกคือกันได้คิดลองโอ้ครั้งแรกแมนที่ว่าเขาก็ถามไทยถามทางมาตะปึกตะเื้อยู่แล้วก็ได้เอออุสาเอออุสาเออกีสาอ่าเออกีสาเป็นพามาพี่น้องเยกะพอดีว่ามีทั้งพระคุณหญ่เป็นพี่น้องู่ทั้งคนไทยเพื่นไหล่เป็นอ่าหาเงินมาแห่งประชิดอ่าพันห้าเนาะมาชื่อเขาสารสอบเนึ่องอ่ากิเลสเจ้าหูจักบ่อเนี่ยขันขันเพิ่นบ่าว่า เป็นคลิปของน้องพามีนี่บริจิตจัคบริจักแต่พนว่าเป็นชานามทางใดบ่คลิปของว่าพามีก็เลยเอ้าโทรหาน้องพามีก็เลยพูดจักโอ้แบบนี้เองเนาะพอบริจิต้าไปมอบเขากินนี่กะเรื่องเล่ากือว่านักบอลสูงคนมั้งอยู่ได้าเจะพูดากจักเพิ่มเติมว่เข้าไปถามเบิ่งนั้นเนาะมีแต่ว่าสเลพี่น้องเลยเนาะมากขึ้คือกันพี่น้องเลยครั้งแรกเนาะแต่ละคนก็ได้ มีแต่ว่าประมาณนี้เด้อเสนอเอาสบายดีสบายดีเนาะคสบายดีเนาะทั้งสาวยากะชิได้เข้าไปถามไทยเรื่องราศีของเมตุคนก่อนพี่น้องเอลยเป็นมาจากไหนเนาะเป็นเกลียงได้มาอยู่ในสวนมันโอ้พี่น้องเอลยคือว่าดินดอนตอนหย่าแถวนี้ก็ปลูกมันนี่เหมาะเจาะอยู่ได้เนาะคืองามอยู่พี่น้องเอลยเนาะเดี๋ยวน้องเขาคว้าเมตุคนก็ได้คนอื่นสาวยากะชิได้ทักทายสบายดีเขา กันดื้อซวียร์กันี่ได้กลับจักไายสบายดีเพื่อพี่น้องเพื่อสุขสุขคนเนาะก่นตอนนี้กัมาทำเขาวบอจิตบอต้าเพื่อนกันขามาหาครอบครัวามตีตู้กิตมะประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะกันยังบอกคอยสิ้นกับมาว่าซื้อเพื่อนเนาะเพระาะว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะเลื่อนล่าเป็นยนนังไงมาจินไดากัสที่เขาไปทางไทยมีตู้เพื่อนเลยพี่น้องเลยเนาะไปสนทนากับขเขาไปพร,ร้อมกันเลยพี่น้องโอ้เนาะประเทศอย่างอยู่เด้หนีิ คือม <Wow. S 1> er nice well, oh, ีลำหมูกลำมันตัดตุเตียตุเตียอยู่โดยสบายดีได้ไหมทุกคนเนอะโดยพากันตัดลำมันสิปุกมันนานนด้มันตายนะโอ้ก็มันตายแล้วเอาไปสาบอันนี้เป็นสวนมันเจ้าเองบ่บ่สวอสวนเพิ่นโอ้สวนเพิ่นโดยเอาที่จะอยูในโมเมนที่เจ้าเองบ่ซะบ่บ่แม่นอืมอาศัยเพิ่นอยู่อาศัยเพิ่นอยู่ เจ้าแล้วว่าซื้ออันเมนตูอันอุตมะบอหรือยังบอถือกี่บอทั้งในมันัวเลยเนาะโอ้ยโอ้เนาะบอถือขึ้หัวกันเนาะอือได้สต่ขึ้นด้มาอยู่ที่ทางของคุณใช่ไหมที่ทางเจ้าเองด้วยจ้ะบ่มมี่บอนอยู่บอนเศร้าดังอ๋อแต่ก่อนอยู่ทั้งได้แต่ก่อน อยู่บ้านนนสวัสด์โนนสวัสด์ในเดย์โยนติดประสาทไงอยู่ในเมืองในแล้วอยู่จะคนถ้าอาศัยอยู่นี่นะแต่กะทั้งงานพอตู้พ่อมบ่มีเอ้าบ่มีผัวคนเสียตกลนแล้วว่าหาคนเห็นอะไรนี่คือสี่คนจากผู้หนึ่งเนี่ยฉันผัวของงันไอ้นางน้อยลานเคยน่ะไปหาเงินตลาด ลูกอ oh. ันเล่อ,ออันน,อนัน่นเลยนะครับจับยูออกไปสิโอ้ oh, แบบยูอันทับทับยูลอยเพิ่นโดยคนเคร <น S 1> ื่องเครื่องอันในตลาดเนาะไปใส่อันหลุดให้อะไผเงให้ผู้หาผู้ซิปนะเดี๋ยนั응่น응คือทั้งอันครอบครัวเป็นตู้นี่อันเฮ็ดจ,จิริซาแต่ละมือหาเงินหาค้ำหาอยู่หากินได้นี่ก็โบได้มีแนวหาอลไรก็ใส่อันร้านผู้ไปตลาดนะใส่กินกผู้นั่นื้อข้าวปองข้าวโลู่เลย ก็คือผู้อันนั้นได้สารชื่อจริงได้สารนะเสนางน้อยนางน้อยเนาะผู้นนแะผัวนางน้อยแนละ้ววันนั้นเพิ่อนก็ไม่ได้ไปเฮ็ดเวียกบุลเล่ไปตลาดแล้วก็บุได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วไปหาเงินตลาดกันแล้ผู้อันชื่อนางน้อยนี่ไดเซอยเวียกเพื่อนนี่แหละเฮ็ดซอยหญ้าเด็ดเฮ็ดซอยหญ้าแล้วไปอันปลูกมันปลูกมินเฮ็ดหัวเฮ็ดยางนั่นแหละผัวไปดูบุเฉยเวียกทางทางเป็ตู้โดย สิได้ใส่ข้าวน้ําพออยู่พอกินอยู่บ่บ่บ่มีเลยข้าวน้ําก็ดีซื้อข้าวปองข้าวโลผูกไว้ตลาดกันได้เงินมาก็ซื้อมาแตละโลละดลก็ซื้อมื้อเนาะซื้อทุกมื้อดหอยยนแหละโอ้นั่นเองนึกว่า้งมีตู้เพิ่นมีข้าวมีน้ําพออยู่พอกินซั่นดอกีแหละออทงอันพ่อแม่อันน้องๆเพิ่นได้ซะ แต่เขาอยู่ต่างหากก็อยู่ดินเขาแต่ก่อนก็อยู่พุ่นก็อยู่ดินเขาเเขาอยู่ต่างหากพวกนั้นเขาติดยาชงพรมีอเมยโอ้จติดเหล่าติดยามันองพเมียแล้วเขาก็บริหารพี่ชอบลูกเขาหน่อยๆยอืออืก็เลยได้เ้นต้มารหบพี่ชอบเอาเปนยังอันดิเอาเลยมัเป็นยังดอกมัเป็นยังดอกอะเนาะอันนี้น้ำตาลน้ำตาลมาเป็นแยังกระเพีงมาอยู่ ้โอติดเหล่าติดยาเนาะเหล่าติดยาสองพ่อแม่แม่งมีมัดพ่อแม่เน้องเหน่อ่พ่อแม่เนื้อหน่อยลูกเขาหมดแหละเลยนะเขาหมดเลโซบลูกเขาก็หามได้เขาก็กินจะเขาทั้งเม็ตู้ก็เลยหนีออกมาจากอันพ่อแม่เพื่อนนีออกมาเขาปล่อยเขาด่าน โอ้สามปีแล้วเนาะพวกแญ้วอะไรก็ซิบูเมนเมนเนาะอารมณ์ของเพื่อนอารมณ์ของพวกนี่ฮะเพื่อนกับหาเงินหาคำเนี่ยได้ไฉนะเขากลับไปหลับจ้างงานจบอะไรไปเห็ดเพื่อนไปโบกคํำแพงมีผุหลับจ้างหรือไปเคื่อนแม่เขาเนี่ยแบบกูได้เห็ดเบียกเห็ดกาหรือล่างถ้วยล่างถ้วยเม่นเพื่อนเขาเขากับหาเงิน สาหาจิบได้ซื้อนั่นแหละแบบอย่านาเดียนไม่คบกบเราแมนางเอามาหน่อยนะลูกมาหน่อยดูน้ำกุ้งน้ำกุ้งแมวพ่อได้อันชื่อยูซื่อกินได้เพิ่นมากเลยกะพ่อที่แล้วกัพ่อขาวกุ้งเขาแล้วกับพ่อทั้งดูทั้งเต้านี่บระสนใจเลยว่าจะกินยังบระสนได้เข้าวของเดือดเป็นหัวร้านอกใจน้ำร้านให้ร้านเข้าอยากข้าวเฮียนแล้วหญ่มากอะเนาะพอได้ทำได้เฮียนเป็น เฮ็ดได้บ่ได้เข้าโรงเรียนอายุจักปีแล้วซะตูนี่อันนี้5ปีปลายอันน่ะ6ปีปลายอืมแต่ว่าอัยู่กับยายแล้วทั้งบ่ทันได้เข้าโรงเรียนซําเนาะโดยงบ่ได้เข้าโรงเรียนอพ่อแม่เาบ่เอาแล้วก็บ่ได้แล้วเนาะได้แล้วโอ้อนงงนางงสงลงดื้อได้ปานเนาะมาใส่นี่แม่เพิ่นบ่ลืมได้นี่ บ่น่มาแต่พุ่นเลยมาแต่ตลาดพุ่นเลยพอมาเรียนเรียกแข่งเรียกคาอยู hmm. ่เนาะโอ้ยเพิ่นคือสิจืนแท้ตากก็คืออันนีออกมาแต่จากพ่อแม่เพิ่นดนแล้วบ่ตุ้ประมาณเดือนปลายหรือ2เดือนอันยังได้เสไเสพเป็นคนปลูกคนอยังให้อยู่ซะอันนี้เจ้าของดินเพิ่น ลูกหายอยู่แล้วกันอันน่ะลูกชายเอามาให้ยในสังกะสีนี่ก็ได้ต่อยกันน้ำกับเจ้าของดินพึ่นกะเต่าไข่น้ำเพลินไข่ในพึ่นกะช่วยกันเนาะช่วยเนื้อได้ไข่ก็ได้ใส่น้ำเพิ่นช่วยเหลือกันไปพี่เราไงต้องทุกข์ได้ยากมากกันเนาะเตือนกกะจงได้สารลูกเต่าจะมีจะคุณสารตุสารคุณ ลูกผู้ชายมดอืมแต่ละคนไปอยู่ทางในบิดซะเข้ากับผู้ชายมดเข้ากับเป็นนิครอบมีครัวกคนได้อยู่กับใครทหารอยู่นําทหารเพิ่นน่ะอาวุธเป็นทหารโดยเป็นทหารผู้นึงอยู่ก็เซ่เขาก็บ่ได้มีดอกเข้าก็นดีใส่เงินเดือนทหารเพิ่นก็ได้ป้อนได้ยืนอยู่ติเนาะก็บ่บ่ได้ยืนดอกเขาก็บ่มีเพิ่นก็พอเพิ่อนใส่กินเงินเดือนสิเํายดเงี้ยเนาะ ไอ้คือหันเงินเดือนทหารลานไายหรือไปตลาดฉัได้เนาะเป็นกาคืออัน้ากันพันมันแนวก็สิไปปลูกเลยบนหรือมาถ้าปลูกต้นแรงอันนี้ต้นแรงอ่ะเสไว้กงโอ้กีเดียวฉัไปปลูกตัวนี้โหเนาะคืออันนี้แท้เนียใช่ํามปลูกต้นแรงมาเสแล้วกันต้นแรงกัไปสามตัวได้มันตายหรือไปสามพันมันยังเส่อีน่ะอันผสมนะมันคุณตะงอนแน่ลมกันเต่างงอยแน่เลี้ยงแน่ปนกัน วัแล้วทำประตูนี่ครับจ้างเจ้าที่ดินเพิ่นอันที่เพิ่นปลูกมันนี่ครับจ้างเพิ่นปลูกมันม่อบ่อไปว่าทุนของเพิ่นมดนะโอ้แล้วปลูกเป็นทั้งรุดทั้งไทยเลยเหมือนโค้งผืนมืดมืดนี้ยังเหมือนโค้งผืนมืดไม่ไอาแบ่งกันวะแล้วเพิ่นท่นว่าขายมันแล้วแล้วเพิ่นหักทุนเพิ่นออกเรือก็ได้ลลายเพิ่นสิแบ่งค์ให้เรารูปแล้วคืออันหักทุนเพิ่นเฮ็ดเรือสะเดลจากเพิ่นหักออกเลยเป็นตัวของเจ้าแม่นอืมยังไง เป็นต้นไพลี่พ like, so ันยังกับปงพุ er hmm. <S <S ่นเมื่ดนาโอ้มีแต่ปลูกอย่างเดียวมีแต่ปลูกอย่างเดียวละมันนี่เพิ่นซื้อให้แม่นแหละซื้อเมื่ดยังกับดีถือว่าเพิ่นกระดีเลยเนาะหาเวียกหางานให้เฮ็ดได้มีมีเวียกเฮ็ดประจำรั้งแรกว่าปลูกมันนี่แม่นแหละครั้งแรกโอ้เบิ่งดินก็งามอยู่ได้ล่ะเนาะเป็นแต่ก้นขึ้นบุดบัดบุดบัดขั้งซ้อมพิ่นก็บ่เคยปลูกอีกเทื่อบ่ซาะฉะน้เนี่ยบ่บ่เคยปลูกจักเทื่อ ขังเบิ้งปีหน้าเนาะบางอันละมันสายพันกับอะไรได้เนียมันเป็นหัวอันแหลมป่นกันยังไงเป็นกับคัดบดได้จะได้สาตตอนเที่ยงนี่มีน่ากินแล้วบ่ยังแล้วถากินนะผมมาแต่ตลาดโอ้ตอนเที่ยงอะไรเพิ่นมาเพิ่นหางกันได้อะไรเพิ่นก็ซื้อแนวมากินเวลาเพิ่นผู้นั้นนะมาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเน้ะเฮ็ดเวียก หาเงินนะค้าเลี้ยงตั้งไปแต่ละมื้อเขาบอกไปแต่บบมีเขากินเด้แต่โบมีแนวให้ร้านกินให้น้องเพิ่นกินแต่ผู้นั้นบ่ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แล้วเนาะเล้วแล้วจ๊กสิกิีห่านนี่ไงไปหากินมันก็เพื่อสิตายน้อสิตายก่อนเนาะพ่นคือทางผู้นี้ก็บ่ได้ไปหาเฮ็ดงานเลยวะจ๊ะน้องผู้นี้ซอยเวียกหญ้าอยู่เฮื่อนมีแต่นี้นี่เนาะโอ้เฮ็ดโหัวเด้ก็ยังบ่แล้วนี่มีแต่ซอยเวียกทางนี้ ข้เพึ่นโบซ้อยเบียกับทั้งเมนตุกขบแจักซี่ไพ่อยเนาะโบมนี่ผู้ซ้อยและแ่าเลยหกสิบปลายปีโอหกสิบปลายแล้วโดยอายุหกสิบปลายปีเลยกับโบไว้เลยต้องร้านไปซอยอยูกร้านแต่ยังน้อยเนาะร้านแต่ยังน้อยยังให้เขาหงเยียนกับจังหวะเนาะยังโบมีทึนให้เขายังโบมีทึนหงเยียนนี่ไกลแต่โบสาจากนี่ขุ้นแลกวเขาบันท่าหัดขึ้นแล้ การไปมาท่านได้ใส่มีรถไปอยู่บ่บ่มีเลยแต่ว่าจะได้รถเพราะเด้ไปส่งไปโรงเรียนรถทางห้างกัญญานขอเพียงแต่ว่ามีทื่นมีอันยังให้ลูกหลานเขาห่งเฮียนเนาะโดยเขาห่งเฮียนพอาะการใช้จ่ายกัดเติมหนึ่งอยู่เพิ่งเธอผลิการไปการมาเขาอีกเนาะรถพาหนะเขากับบ่มี พออันนี้เพื่อนอันได้เขียนออกก็เอาเนาะตอนนี้พันใหญ่แล้วพอเขาบูงโง่นะพอได้เห็นป้ายว่าเอ้าบ้านนั่นนอกเมืองนี่นอกพอวังนั่นดอกตัวนี้ก็คืออันไปปลูกบนได้ใชนีหคือว่าเห็นเขียวไปเลยบนได้มันตายดิไปซ้อมชื่อไปเออไปสอนไปแชร์ถือว่าเพิ่นปลูกมานีเนาะงามเลยมันเพิ่นนี่เขียวไปเลยหู ได้ค่ะเิีดปีหน้านี่ทำสิเอา่นกับ่นไหลทั้งน้าทั้งอันนี้ก็ชาวไปลาดเลยได้หนี่เป็นไรชาวไปลาดเลยขาดุดขาตั้งขาดุดขาไทยยนั้งขาทางน้าในก็ไหลอมมืดได้่นไหลอมืดปีนทุแล้วเอิ่นไหลเอาวันที่เ่นเฮ็ดน้าในยังก็ไหลวัดยังเลยนั่นผนรวมเลยชาวไปลาดผลพิดไหลให้ถ้าว่าได้ชิบล้านก็ลุบแล้วเนาะก็ลุบแล้วิวันใด อ้าสู้ๆเนาะได้ดอกเจ๊คหาสิบล้านดอกสิบล้านยี่ดอกพีหน้านี่เจ๊คแล้วเเคยเห็ดจากที่ใดเท่าไหร่เพราะว่าปีกายนี่เห็ดบางคนวางดินงามดินยางสายพันธุ์มันดีก็ได้เด้ในน้อยหนึงก็ได้เพิ่นปลูกบ่หลายอืเพราะว่าปีกายนี่เห็นเพิ่นพากันปลูกแถวบ้านก็ได้ปลูกหลายคนเพิ่นปลูกบ่ได้อันกว้างเป็นใดดอกหักพอได้อยู่เด้พอแบบโอ้ถือว่าสมบูรมาพอควรกก็ปปลลูีีน้แหะ แต่เบ่งดินกะคือสิงามอยู่อูกกะถือว่าบได้ทีกันปานไดเนาะหัยังบ่ทันตู้ปทางนี้ตกก็บ่แห้งเนาะกอข้าวเดียวนาะตกแห้งแล้วทางนี้ก็คือการทางบ้นานกับโคอยอันนี้ปันไดตกบแห้งคือกัน จีบว่าถ่าฝนอยู่ยจะปลูกมันอยู่ทางนัง้นกะแเมนทางนี้ปลูกเพรนใบเขียวแล้วฝ <c oughs> นตกสุดกอ่อนคนแล้วนี่แต่มากทีแรกเนาะเพราะว่าเพิ่นบเบาปลูกเ <c oughs> พิ่นเพิ่นยาม,มันตายแดดนะนะปีกายนี่เยอะเลวปีกายนี่ปลูกกันตั้งแต่ย่ามสงการใช่แล้วเนาะวันแรกฝนมาตกให้ยเตายแดดเบิด อันเป็นโยงมาเยงไปเบิดบาดนี้บัดเฮาซ่อมโตนี่ใส่มันก็แบบบ่ขึ้นบ่ใหญ่แด้แม่นแล้วมันอกันอือมันก็บ่มีหัวมีหยังไปบดนี้แม่นโอ้่เนาะซ่อมลงเบิ่งคันได้ถือว่าอันเือนนี่ก็เนนน้าอยู่เวลาฝ่าฝนมาก็ได้สังคีเนาะเป็น้อโอ้ยเนาะสังคีเนาะอืขนาดเป็นลังคาือยงอยู่ยากแล้วแม่นและนี่เพิ่นอมนาอมลงมีลังกะสีง มาไวแล้วเพราะว่าลังกระสีมนเป็นหาย้อนคือขอย่างนี้เนาะขังข้ามกลางคืนนี่คือสิอยู่ยากเลยเนาะยามพอนทอดนะนะไม่ได้พากันออกมาน on, like right. ั่งหลินนอนหลินแถนี้บ่เนาะกันเต็มอยู่ดีเลยแต่กระเว้นกระเข่าไปเพราะนี่แค่ชัดเนาะสมนุลิบเข่าลิบออก มันห่อนถ้าว่ากลางเว่นนี่เข้าไปพอดีคือเตะคือชัดเอาเลยได้กลางเว่นเข้าไปกว่ได้ค่ายเนต่ว่าเทียวนี่มันใกล้ป่าเลยมันยังมีความชุ่มเย็นเน่ถ้าแดดแดดว่ามีต้นไม้ต้นตอใกล้เนอ้ยเบียดสิคือสภาพเลยเผาตัวเองในอากาศร้อนเลยเนาะมันนอนเฮงถ่ายเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นแต่ละมือเพิ่นมาตอนประมาณเชงมุ้งแท้ ขอน้ำกระถาเพิ่นมาเพื่อนแล้จึงได้กินต้องมละป็นหนึ่งงงเป็นหนึ่งงงได้ถามฟูมีโอ้โหฝันนั่นผูฟูเห็นนำกันโบแบบยูท่องจก้งจอกนี่ก็ได้อดได้ถาเลยเนาะได้ถาเลยหนึ่งลองกินกันถากินนำผู้นันนี้เอาเอเนาะเอากับโบที่มีลายดอกแต่กับชีช่วยเรื่องกันชื่อแนวยูน่ากินนี่เลยเนาะพ่ออันเพิ่อนไปซื้อแนวยูน่ากินพี่น้องเลยอีกกัน นี่แกบัเคยมาหาเมตูพันจักเถื่อเนาะครั้งแรกมานำาบ่อจิตดเพิ่นอืมเนาะเอาเด้อตูอ่ะ้ซื้ยนาอยู่นากินถูแล้วเขาเขาใจละลายมาสวยเหลือเกินก็ดีให้อยู่ดีมีแห้งอยุ่มันขวนยินเด้อกเจ็บอย่าได้คงไข่ยามีสุขภาพแข็งแรงหอยเอ็ดพันภาษาเด้อถูกเนาะทางเมตุคือกัน ให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยเป็นโฮมโปรโฮมไซให้ทั้งลูกๆลานๆเนาะอยู่ดีมีเฮงคือเมื่อนี้ก็ได้ข่าวดีจากบาจิตเพิ่นเนาะเรื่องเข่าเรื่องน้ำพี่น้องเคยสอบหนึ่งเป็นจงบุญจงคุณจงว่าได้กินเข่าแล้วบาที้ผูกไปหาค่สีบ่อั่นบันไดมาเพื่อนก็จะดีใจเนาะกินเนาะคือเพิ่นมาเห็นก็จะดีใจโอ้เพิ่นก็ดีใจหาเงินก็ได้ซื้อเนื้อกินเข่ามีแล้าเนียนเพิ่นมาเห็นกัน กันกระเป๋าเข่าเต็มอยู่เนาะทดสอบหนึ่งภูผู่ากินชิเวิร์กับลายมือลายวันอยู่ได้ล่ะคือไปไปมาด้วยได้สมิตรย่างไปที่ตังเพิ่นไปทางในแหละนั่มันก่อนบ่มีน้าบ่มีกระทาผู้ยิมมาแต่ตลาดผูอันมีรถจักไปอยู่ที่รถจักดาวดาวเอา ันเดียวค่ะโหโหมาแต่ตลาดจังได้ไปซื้อแล้วน้าโบม้่งนำกินกับพวกนี้มามือน,นกับโบวิ้ํนกินบมิ่งนำกิน,น,กนอดไปเนาะค่ะผมจถากินน้าด้วยเฟงนั้นผมไ,ไ,ได้หว่าสิไปไปเลยรเรื่องดาวหลดดาวล่างเป็นยังไงซะดาวหลดดาวล่างก,กัิคนก้าวตลาดและ้เนตลาดคนใกล้ชิลล่แล้วแล้วแล้วโอ้แล้วแล้ว าก็ดได้หายใจอืมเนาะเพิ่นกระทั่งหาเงินพอ่อนรถทั้งหาเงินซื้อเขาซื้อหน้ามาเลี้ยงครอบครัวเดยโดยฮะก็ได้มาได้ไปเซาเพิ่นจักปีแล้วนั่นนะ30ปลายโอ้30ปลายปีแล้วเนะานะคือผัวของผู้นี้บ่โดยโอ้านั่นแหละ,ะ,ะลูกของกใจอืมเพื่อนเป็นเจกปีแล้วซะผู้นี้นะสีโอ้ ออเฮาเรียนให้เอาบัวยานี่เลยให้เอาโอ้ยาให้อาบัวเลยยาให้อาบัวเลยเห็นบ่เออมันบ่สุกยาใหินบ่สุกเบิ่งเขาคือว่าเป็นคนดีเนาะจักทํามาหากินอันนั้นมันบ่กินเต่าสุกยาได้จังว่าดีนางเอ้ยออกมา่าซะพอได้ยอาศัยไปงอือเไปเพิ่งอีหลีเนาะนี้เอะไปเพิ่งดีขากินน้ํามันนั่นแหละ ถ้าบ่มีแล้วก็แล้วเนาะจังสิหาแล้วใดบางมื้อกินได้กินดีบางมื้อก็บ่ได้กินดีแหละอกาินได้ผู้เดียวหาเงินเนาะผู้เดียวหาเงินหลายรายใหญ่ทั้งพ่อเมทั้งเลาได้撒ยี่นี่ๆเท่าก็บ่มีแล้วเขาก็ไดีโอ้กับโมีดเพือนนันงใ้ตลาดอขายถ่านกับถ่านเขาเริมมาขายท่งนั้นก็บ่ได้เ็ณให้เฮ็ดนะบ่ได้เวณไทยเฮ็ดนะโอ้ ใครจะว่โบดได้อันมัวเมาน้ำเสียงเฉยติดก็ดีแล้วเนาะเออนั่นๆแเราไปยัให้คือพ่อคือแม่เขาขนาะว่าเบื่อแล้วเนาะเ <c oughs> บื่อจังว่าาพลูกเข้้าาบนเดี๋ยวอันอยู่น <c oughs> ้ำกันลายยัน <c oughs> บางเทื่อนเลยเนาะอาการขึ้นมาตีลูกตีเต้าเห็นจินได้ถือขันขาการเห็นได้เลยเนาะเออเห็น,นในโซเชียลไปยังไงมันเกิดนานาญาติอืมพี่น้อง แม่นส <no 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 ิ่งเสพติดเขาก็โตแล้วแล้วเลยบ่จักแม่บ่จักลูกอีกด่าแม่คือดแม่คืบ่แม่นันดาแม่นี่อืๆด่าลูกาบ้านเมืองเอบ่มีความคิดบ่จักหยังเลยโอ้ยเนาะยอม้ืมอ่าันลงพ่อลงแม่บางเทื่อจะได้จับมีจะผามาใสเนาะ น้องเลยเขาครัวเพิ่นกันเนาะนี่มาจากอ่าพอ่อแม่น้องๆเพิ่นทั้งผัวทั้งเมียเลยเป็นแต่ผัวยังพ่อสำเรื่งเนาะนั่นเป็นตะโพวยังใครอันนี้เป็นน้ำก,กันเลยโอ้เข่ากันเลยทั้งผัวทั้งเมียเข่าบดได้เข่าคนได้พิษจน,นเลยเลยได้อันนั้นก็ย่านใด้เนาะเจ้าตีคอยคอ,อยตีเจ้าได้หนันก็นตัวเต่กัวแต่เอาคนเลยเด้อโอ้ย่านอยู่ร่วมกันไปกันมาบไม่มีคนหาบิ็นกระพาะเล้วแล้วเนาะปั่นเลยปั่นได้มากปั่น าน yup. <c bio> food, um ่ำกันลงสองลงสองซื้อมากกินน้ากันลงสองลงสองเลยปัญญามหิวมาแล้วกแต่แล้มึงกู้หูจีเขาแล้วบาทกูหากูไปหาเขาได้๋อเนาะฟอว่าอะไรเห็นว่าเป็นญาติเนาะหันเลยโอ้ใจตางไปตู้พันยูเจอเหตุการณ์นั้นนี่ก็ได้เขาอยากเห็นสภาพเมื่อคืนมันยากอยู่ด้นไปแต่ย่านเขาขาดันรันแพงกันโอ้ก็ไปเห็นตอนให้นะเห้ยศิษย์ศอกเมียน บางเชือทั้ง่านเขาเฮ็ดอันข่าพันกันทั้งนั้นแน่ทั้งตัวเองแน่เนาะคำยู่น้ำกันก็ได้ออืยู่น้ำกันโอ้ยทรมานมาดนแล้วหละเมย์อวดเลยมันเลืออดเลยมนจังมาเนี่ยจากนี้นะไปหาหลักจยางอยู่ดินไทยก็อยู่พอเห็นลวงเต่ามันห่างเขาแน่เพิ่นก็คือสิบ่ได้คิดฮอดพ่อแม่ดอกเนาะล่ะบ่มือเฮาบ่ติดพุ่นแล้วพ่อแม่บ่สนใจ อือนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วเป็นแม่ให้เนาะล่ะเดี๋ยวเราให้เมื่อคันเท้าหายว่ะเมื่อมอมาอยู่น้ำพ่อนน้ำแม่สู้กูสิมผส่งบื่อเมื่อหมิดโลดเรียบเรียเนาะเฮงพยอยากไปใกล้ท้างเพิ่นก็ได้คำว่ามีแต่ว่าประมาณนี้เด้อเนาะนาที่กันถือว่าหลายพอสมควรเลยเนาะจะได้ก็อยู่ดีมีเฮงตัวมีเจสินดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะให้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาช่วยชูไม่ตู่เพิ่นในเด้อเนาะ เขาน้าจำปากระขาดคืนพี่น้องเลยถือว่าหน่าสงสารลายครอบครัวเพิ่นเนาะมิตรบาลสบายแหละเนาะจินตนาก็สบายดีเด้อตูเด้อสบายดีเนาะอ๋อทางนั้นเนาะสบายดีเด้อเพิ่นพาอันมาเนาะปอื้อยเพิ่นก็ได้้อพี่น้องเลยเพิ่นกระปูกมันถือว่าหลายพอสมควรเนาะเต็มอยู่ ส่วนมันเพิ่นนี่อ้อมเงอนเพิ่นพี่น้องเลยอือก็มีแตาป,ประมาณนี้แหละพี่น้องเอนะ้ยเนาะทางสาบเปล่กาก็สิได้กลับก่อนบบดนี้ทางสาบเปล่กาก็คือได้ออกมาจากเคือนมีตู้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องนะเอนาะหลายคนอาจจะรับพูหน้ำกันเนาะคือมีตู้เพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยเขาพูดวเพิ่นก็นนะ่าสงสารเนาะโอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะเพิ่นก็อาศัยแต่ผู้เดียวหาเงินหาค้ำให้ก็คืออ่าหลานเคยเพิ่นพี่น้องเอ้ยหาเงินหาค้ำให้เพิ่น มาเลียงครอบครัวเนาะถา้าพ่มพี่พูดันก็ะเลียบม่ตู้เพิ่นก็ได้เนาะโอ้ยใสู่้เดียวพี่น้องเลยซื้อเข้าแต่ละมือเนาะมือละโลมากินบางมือกากินดีมือกินบดีบางมือก็อิ่มท่อบางมือก็บ่อิบบอ่มโอ้ยเนาะพี่น้องเห็นสภาพาเพิ่นเราจะให้ฟังแล้วกะสงสารเพิ่นพี่น้องเลยเนาะถา้าผู้ใดมีจิตใจสัทธาอยากช่วยเรือม่ตู้เพิ่นกะ สาวเอลกัยินดีคับเป็นสะพานบุญไฮเดอร์ติดต่อมาสาววทางสาวเอลได้เนาะหรือว่าทางบาตาบาจิตหรือว่าส่งงอ,อื่นๆนะพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็ขอขอบุญคุ้คุณนไปพี่น้องหลายๆเดอ้อที่เขามาทับส่งมาฟังคลิปให้แล้วก็บเบิรงโฆษณาให้เนานะงโบกุศลถามโฆษณาสาวเอลในก็ขอบุญคุ้คุณหลายๆเนาะให้วยพี่น้องดีๆมีแห้งเดอ้อให้มีแต่สิ่งดีๆให้ร่ำให้รวยเนาะทุกท้ายคลิปนี้ขอกลับคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย